ผมได้พรวิเศษมาหนึ่งข้อ ผมขอพรวิเศษและย้อนเวลากลับมาวันที่ 24 ธันวา เมื่อ 5 ปีก่อน ผมเลือกเวลานี้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขที่สุด และพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ 1,000 ที่ผมใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในวันนี้
โอ้ เฮ้ยหน้าตาดีนะเนี่ย
ผมเริ่มต้นทุกเช้าด้วยเมนูเดิมที่มายอยากกิน
อุ้ยแอบไปเรียนเชฟ
อ่ะลองก่อน
อืม
บอกแล้ว
เฮ้ย
อร่อยอะดิ
เธอแอบไปเรียนเชฟมาหรือเปล่าเนี่ย
YouTube เชฟ YouTube อ่ะกินลองกินผักลองกินผักด้วย อร่อยอร่อยแน่นอน
โหคะน้านิ่มมาก
อร่อยใช่ไหม
มันจะไม่อร่อยได้ไงล่ะครับ
ก็บอกแล้ว <laughs> อร่อย
ผมทำเมนูนี้จะครบ 1,000 ครั้งแล้ว
เอาเปิดร้านเลย <laughs> เอาโอเคกินวันนี้ก่อนกินวันนี้ก่อน
ซึ่งตอนแรกๆมันก็หน้าตาแบบนี้ครับ
อืม อืม
ลองก่อนแล้วกันนะโอเค
โอเคโอเค อืม ได้ได้อร่อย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 โจ
ไหนไหน
มันก็ไม่แย่นะโจ
อือหืออย่ากินเลย
เฮ้ยได้กิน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 ได้
<laughs> อย่ากินเลย ต้องมาสั่งแก๊ปเถอะ
กินได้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 
แต่พอหลังอาหารเช้า มันก็จะมีเรื่องยากที่รออยู่
ช่วยเลือกหน่อยดิ
ถ้าคริสต์มาสนะมันก็ต้องแดง มันน่าจะเหมาะกับเธอนะ
เธอว่ามันเข้ากับเราจริงเหรอ
ลอง
โอเค
มันยากตรงที่ต้องลุ้นกันทุกวันนี่แหละครับ
แน่นะ
แดงคริสต์มาส
บางวันผมอาจจะเลือกถูกแบบนี้
อืมเลือกดีนะเนี่ย ตาถึงนะเรา
แต่บางวัน มันก็เป็นแบบนี้ครับ
ไม่เห็นสวยเลย เชื่อตัวเองดีกว่า
เนี่ย ตัวเดิม
เอ้ย บอกให้ออกไปรอข้างนอกไง
มากินเพื่อเธอดีกว่า
เอ้ย อย่าออกไป ออกไปเขินนะ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้
I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty.
สงสัยไหมครับ ว่า ทำไมผมถึงย้อนเวลากลับมาในวันนี้ นี่แหละครับ คือคำตอบ สมุดเล่มนี้คือสิ่งเดียวที่จะไม่กลับไปรีเซ็ตใหม่ในทุกเช้า ผมบันทึกทุกอย่างตลอด 999 วัน ทั้งความสุข ความทรงจำใหม่ๆ เรื่องราวดีๆที่เปลี่ยนไปในทุกวัน และเหตุผลที่ผมย้อนเวลากลับมาในวันนี้ เป็นเหตุผลที่ผมอยากเก็บไว้กับตัวเองคนเดียว
มาไหนเป็นไรบอกมาดิ
โจ นี่อะไร บอกเรามาหน่อย นี่คืออะไรหรอ มันคืออะไรหรอ บอกเรามา
อีก5 ปีหลังจากนี้ มายจะตาย
อืม ลูกเราน่ารักดีเนาะ ดูดิ แล้วทำไมเราถึงตั้งชื่อลูกว่าอีฟอ่ะ
ชื่อลูกเรามาจากวันคริสต์มาสอีฟอะ เป็นวันที่เราสองคนรู้ว่าเรากำลังจะมีลูก เธอชอบวันนี้มากนะ เธอบอกมันเป็นวันที่มีความหมายดี เป็นวันเตรียมการเข้าสู่วันคริสต์มาส เหมือนกับที่พระเยซูลงมาเกิดเพื่อคนทั้งโลก เป็นของขวัญให้กับเรา เธออยากให้ลูกเป็นคนที่มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ และมีความสุขได้กับทุกๆวันนะ
ถ้าโจรู้ว่าเราจะตายก่อน โจยังจะแต่งงานกับเราไหม เราดีใจมากนะ ที่ได้แต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกับโจ เรามีความสุขมาก เราอยากให้โจกลับไปได้แล้ว กลับไปใช้ชีวิตเดิม กลับไปดูแลลูกในส่วนของเราด้วยนะ
แล้วเราจะทำได้หรือไม่
พรุ่งนี้วันคริสต์มาสแล้ว โจกลับไปเอาของขวัญได้แล้ว
ไม่ ตอนนี้อีฟลูกเราแต่งงานมีลูกแล้วนะ ขอบคุณนะ ที่สอนให้เรามีความหวังกับวันพรุ่งนี้ ให้เรารู้จักเก็บเรื่องราวดีๆ และก้าวข้ามวันที่เลวร้าย มันคุ้มค่ามากเลยไมค์
โจรู้ไหมว่าถึงคริสต์มาสอีฟจะดีแค่ไหนอะแต่พรุ่งนี้คริสต์มาสมันจะดีกว่าเสมอ